บ่ได้บ่
ไม่เป็นไร มาเด้อไม่ได้อ่ะ
ฮะ เป็นหยังหมุนสุดแล้ววะ
อืม ผัดหมี่พี่น้องผัดหมี่ เราจังผัดเองวะเนี่ยอร่อยมานะ
มันตัวนี้แล้ว ไม่ได้
กินส้มตำด้วย กินข้าวบรรยากาศฝนตก กินข้าวกับบรรยากาศฝนตกแล้วก็ฟังเพลงไปด้วย นักร้องปากแปรๆของเรานะคะ <laughs> ชายจวด ไปชาย ไปยังไม่เอาสมอง โอจังรีบไปหน่อยไม่ได้เอา โต๊ะมาวาง จังขอโทษขออภัยเลยนะจ๊ะ อันนี้แกงเห็ด แกงเห็ด ที่ไปเก็บกับแม่อสมอนะจ๊ะ นี่จะเห็ด <laughs>
อืม อืม
อันนี้ผัดเห็ดเลย จานใหญ่ไปหรือเปล่า ว่าจะผัดน้อยๆมันจะหลายอยู่ได้แล้วเนาะสิกินเบิดปะเนาะย่านจะบ่อิ่ม
อืม
มันตกลิ้นนะ ยังเพื่อนๆไม่เห็นส้มตำอะ ตั้งกล้องยังไม่เก่งโอ๋จัง ต้องไปหัดตั้งกล้องใหม่แล้ว ถ้าวิวไม่สวยยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะเพื่อนๆเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะจ๊ะที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจบ้านโอ๋จังชาแนลนะจ๊ะ เลิฟๆนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ